ก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้สมคู่สร้างก็มาร่วมงานด้วย ก็เดี๋ยวเราก็จะไปงานรุ่นเราใช่ไหม
ครับงานรุ่นในวันที่ 20 พฤศจิกาวันเนวี่เดย์วันกองทัพเรือนะครับณชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกในวันที่ 20 พฤศจิกาและก็ 21 มาทำบุญกันที่วัดธรรมปัญญานะครับ หลังจากที่เราทานเลี้ยงกันเสร็จนะครับรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเรามาทำบุญกันที่วัดธรรมปัญญาจังหวัดนครนายกนะครับ 20 21 นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดถือโอกาสไปกันให้ได้สำหรับเพื่อนๆต่างรุ่นต่างเหล่านะครับ ที่จะมาร่วมแจมกับพวกเราก็ยินดีนะครับ ร่วมมาสมัครกับทางรุ่นของเราได้เลยพรรคกลินของเราตอนนี้เปิดกว้างโอเพนนะครับ รับทุกพรรคเหล่านะครับ มาร่วมกันนะครับ เรากันที่เอาไว้ตอนนี้กะไว้ประมาณ 160 แต่ตอนนี้คาดว่าประมาณ 140 น่าจะได้แล้ว
ครับก็ขอเรียนเชิญเนาะขอเรียนเชิญทุกพรรคเหล่านะก็ติดต่อได้ที่นาวาเอกสมมาตรกับนาวาเอกสมเกียรตินะครับ
ใช่
ครับนาวาเอกสมมาตรและสมเกียรติ